รถยนต์ กับเทคโนโลยียุคสมัยนะครับ ตัวนี้เป็นรถ Toyota CAMRY นะครับ เป็นภาพกล้องท้ายรถนะครับ กับเครื่องเล่น จอ แอนดรอยด์ ครับ control พวงมาลัยเร่งลดเสียงได้ นะครับ เปลี่ยน track เรื่องเพลงได้นะครับ กับเรา Autotech CarDesign ครับ สวัสดีครับ กล้องบันทึกเหตุการณ์รุ่นใหม่นะครับ เป็นติดกับกระจก หน้ารถนะครับ ตัวกล้องปรับองศาได้พร้อมกับกล้องท้ายรถ เป็นพอร์ต ยู เอส บี ต่อเข้ากับเครื่องเสียงจอ Android ได้ทุกยี่ห้อนะครับ มีแอปพลิเคชันของเขานะครับ อันนี้ก็คือเป็น เก้าอี้ที่วางสาธิต ทดสอบระยะให้ลูกค้า ครับผม กับเรานะครับ Autotech CarDesign สอบถามได้ครับยินดีให้บริการสวัสดีครับ อ้าวลืมให้ดู ลืมให้ดูแอปนะครับ มีแอปของกล้องนะครับ ที่เราโหลดมา ชื่อ High Difference อันนี้เป็นภาพกล้องหน้านะครับ เราแตะ แล้วก็สามารถเปิดปิดการบันทึกเสียงได้นะครับ สามารถ snap ภาพนิ่งได้ สามารถกดล็อกไฟล์ภาพได้นะครับ แล้วก็กลับไปดูภาพกล้องหลังได้นะครับ อันนี้คือไม่ได้เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ครับผม สวัสดีครับ เครื่องเล่นจอ Android ในรถ Toyota CAMRY ปี ศูนย์แปด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ ดูหนังฟังเพลงบนรถ ของคุณ ดูหนังฟังเพลงความบันเทิงบนรถ ในรถ Toyota CAMRY Hybrid ปี สองพัน สิบสอง ในหมวด YouTube นะครับ ชุดหน้ากากตรงบล็อกเข้ารูปนะครับ พร้อมชุดปลั๊กไฟตรงรุ่น